เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สิบสอง ตุลาคม วันนี้เรามาเริ่มกันที่รายงานเรื่องตำแหน่งกุนซือของทีมกันก่อนนะครับซึ่งถึงแม้ว่าดูแล้วสถานการณ์ในตอนนี้เอริค เทนฮากจะยังได้เป็นกุนซือของทีมต่อไปและก็ไม่น่าจะถูกปลดช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้แล้วอย่างไรก็ตามครับข่าวลือเรื่องกุนซือที่จะเข้ามาแทนเทนฮากนั้นมันก็ยังมีออกมาเรื่อยๆและกับรายงานล่าสุดที่เข้ามาจากทางคริสเตียนฟอกนักข่าวชื่อดังของเยอรมนีและก็เทียร์หนึ่งฝั่งบาเยิร์นก็ได้ออกมาระบุว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปลดเอริค เทนฮากออกจากตำแหน่งโทมัส ทูเคิลก็จะเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะเข้ามาแทนที่เขาในทันทีครับด้วยที่ตอนนี้การติดต่อระหว่างทั้งสองฝั่งมีข้อมูลเก่าอยู่แล้วและตัวของทูเคิลก็ต้องการจะรับตำแหน่งนายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นอย่างมากด้วยครับหลังจากที่ตัวเขานั้นก็ได้พักมาอย่างเต็มที่แล้วตั้งแต่ออกมาจากบาเยิร์นมิวนิกนอกจากนี้ครับกับรายงานเรื่องของโทมัส ทูเคิลนั้นทาง United Mabetize account แฟนผีระดับ tier หนึ่งก็ได้ออกมายืนยันอีกว่าชื่อของโทมัส ทูเคิลนั้นถูกหยิบขึ้นมาพูดในที่ประชุมของเหล่าผู้บริหารของทีมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาด้วยโดยเป็นทางเซอร์จิมครับที่เห็นด้วยกับการดึงตัวโทมัส ทูเคิลเข้ามากู้สถานการณ์ของทีมในเวลานี้ในขณะเดียวกันนะครับก็มีรายงานเข้ามาจากทาง Daily Mail สื่ออังกฤษเผยข้อมูลวงในในการประชุมดังกล่าวว่าจากเสียงทั้งหมดที่มีอำนาจในการจะปลดหรือว่าเลือกกุนซือคนต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแค่เสียงเดียวเท่านั้นที่อยากจะให้ทีมมีการเปลี่ยนแปลงในตัวกุนซือใหม่มาเป็นโทมัส ทูเคิลซึ่งทุกคนก็คงเดาไม่ยากนะครับว่าเป็นใครก็น่าจะเป็นเซอร์จิมอยู่แล้วส่วนเสียงที่มีอำนาจที่เหลือนะครับยังคงคิดว่าควรจะให้เวลากับเอริค เทนฮากได้ทำทีมต่อไปครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของโอเลกุนาโซชาอดีตตำนานกองหน้าของทีมและก็อดีตกุนซือของทีมนะครับล่าสุดนะมีรายงานเข้ามาว่าน้าโอเล่กำลังเจรจางานกุนซือกับสโมสรชั้นนำอยู่สโมสรหนึ่งครับทุกอย่างกำลังไปได้สวยด้วยและแฟนผีอย่างเรานะอาจจะได้เห็นตำนานของทีมคนนี้กลับมาสั่งการข้างสนามอีกครั้งอย่างไรก็ตามนะครับในรายงานก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าเป็นทีมไหนกันแน่ ไปกันที่เรื่องของอังเดรโอนาน่ากันสักหน่อยนะครับเมื่อล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งจะคว้ารางวัลลูกเซฟยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนของศึกพรีเมียร์ลีกมาหมาดๆครับจากจังหวะการเซฟลูกยิงของอิสไมลาซาในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเสมอคริสตัลพาเลซศูนย์ต่อศูนย์ครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของรอยคีนอดีตตำนานนักเตะของทัพปีศาจแดงเรานะครับที่ได้ออกมาพูดถึงปัญหาภายในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งคีนมองว่าปัญหาจริงๆในทีมที่มันเริ่มเห็นชัดก็คงจะเป็นตั้งแต่เกมกับ เอฟ ซี ทเวนเต้ในศึกยูโรปาลีกนัดแรกที่กองทัพปีศาจแดงของเรานั้นทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับทีมจากฮอลแลนด์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งทั้งที่เหนือกว่าทุกอย่างแต่กลับเล่นออกมาได้สูสีกันหน้าตาเฉยแถมช่วงหลังจบเกมครับรอยคีนก็ยังได้อ้างบทสัมภาษณ์ของคริสเตียนเอริกเซนที่บอกว่าคู่แข่งมีความต้องการชัยชนะมากกว่าก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนมากขึ้นว่าภายในทีมตอนนี้มันแย่มากขนาดไหนซึ่งกับเรื่องราวดังกล่าวครับทางรอยคีนก็ได้แสดงความเห็นผ่านทาง Stick to Football รายการของช่อง Sky Sport ว่า ผมคิดว่าตั้งแต่หลังจบเกมกับ เอฟ ซี ทเวนเต้แล้วที่ผลงานของทีมมันห่วย และยิ่งหลังเกมมีนักเตะในทีมออกมาให้สัมภาษณ์ประมาณว่าทเวนเต้นะมีความต้องการที่อยากจะได้ชัยชนะมากกว่าพวกเขา ผมได้ฟังแล้วก็แทบอยากจะยอมแพ้เลยเมื่อถึงตอนนั้น หากนั่นเป็นเสียงที่ออกมาจากห้องแต่งตัว มันก็ไม่น่าแปลกใจที่ผู้จัดการทีมกำลังจะเจอปัญหา และไม่สงสัยเลยนะว่าพวกเขาจะไม่ชนะเกมฟุตบอลอีกแล้ว นั่นคือที่แมนยูไนเต็ดกำลังเป็นอยู่ มันไร้ทิศทาง พวกเขาเนี่ยจะชนะใครบ้างเป็นบางนัดก็จริง แต่พวกเขาจะแพ้มากกว่า ผมมองว่าบรรดานักเตะในทีมมีความจริงจังน้อยเกินไป พวกเขาไม่มีความเป็นนักกีฬาอยู่เต็มเปี่ยมด้วย ส่วนเรื่องในสนามที่สำคัญนั้น พวกเขายิงประตูได้ไม่มากพอ แถมก็ยังเสียประตูกันง่าย และผมก็ไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีคำว่าทีมอยู่ในนั้นหรือเปล่า ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าวัฒนธรรมตอนซ้อมเป็นแบบไหน ใครเป็นคนใส่ความต้องการให้นักเตะลงไป ใครเป็นคนผลักดันคนอื่น ใครกันที่เป็นคนคอยช่วยเหลือบรรดานักเตะดาวรุ่ง และก็มีนักเตะรุ่นใหญ่ที่ดีบ้างหรือเปล่าอยู่ในทีมตอนนี้ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเบนนี่แม็คคาที่อดีตโค้ชกองหน้าของทัพผีแดงเรานะครับ ที่ล่าสุดมีการปล่อยบทสัมภาษณ์อีกชุดหนึ่งของเจ้าตัวออกมาเกี่ยวกับการนำอังเดรโอนาน่าเข้ามาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนหน้านั้นแทนที่ดาบิดเดเคอาแบบสุดช็อกแฟนผีในตอนนั้นเลยครับ ซึ่งทางแม็คคาที่นะก็ยอมรับว่าเอริค เทนฮากมีแนวคิดของตัวเอง ตั้งแต่ตอนเข้ามารับงานโค้ชปีแรกแล้ว ว่าเขาอยากจะได้ประตูที่เล่นบอลกับเท้าได้ดีทำให้ถึงแม้ว่าดาบิดเดเคอาจะสามารถคว้ารางวัลถุงมือทองคำในซีซั่นถัดมาได้ก็ตาม เขาก็ยังคงอยากจะได้ประตูคนใหม่อยู่ดีครับ และการติดต่ออังเดรโอนาน่ากับอินเตอร์มิลานทุกอย่างก็ราบรื่นดีเสียด้วย เพราะว่าเขาในรู้จักกับนายด่านรายนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับทำให้การเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้รักษาประตูเกิดขึ้นได้อย่างเฉียบพลันนั่นเอง ซึ่งกับเรื่องนี้ครับเบนนี่แม็คคาที่ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า เอริค เทนฮากรู้สึกว่าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งนั้น และต้องการจะนำผู้รักษาประตูที่เขารู้จักดี และก็ใช้เท้าได้ดีจริงๆ เข้ามาสู่ทีม และนั่นคือเหตุผลที่ผู้จัดการทีมต้องการจะนำอังเดรโอนาน่าเข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสิ่งที่เขาทำได้ในเกมรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับอินเตอร์มิลาน และผมก็มีความรู้สึกว่าทุกคนในสโมสรณเวลานั้นดูตื่นเต้นมากนะที่ได้โอนาน่าเข้ามาร่วมทีมคุณได้เห็นความสามารถของเขา คุณได้เห็นคุณภาพในการฝึกซ้อมทุกวัน เขามีความคล่องตัวและก็รวดเร็วอีกด้วย แต่เมื่อถึงเวลาแข่งขันจริงจะด้วยอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นการขาดสมาธิ บางครั้งคุณก็โดนลงโทษได้ในเกมระดับนี้ แต่สำหรับผมก็ยังมองว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งอยู่ดี หลังจากนี้ผมก็ยังมีความเชื่อว่าเขาจะดีขึ้นด้วยนะ เมื่อเขาพบกับจุดยืนของตัวเองอย่างถูกต้องในการเล่นให้กับสโมสรระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในไม่ช้าผมเชื่อว่าทุกคนน่ะจะชอบเขาอย่างแน่นอน เรามาปิดท้ายกันที่ความเห็นของพอลเมอร์สันกูรูฟุตบอลจาก Sky Sports นะครับที่ได้ออกมาพูดถึงโปรเจกต์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการสร้างทีมเพื่อก้าวขึ้นไปต่อกรกับพวกแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าจะเป็นอาร์เซนอลแบบเต็มตัว ซึ่งเขามองว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยครับก่อนที่ทัพปีศาจแดงของเรานั้นจะก้าวไปถึงช่วงเวลานั้นได้ พร้อมกันนี้ก็ยังได้ยกประเด็นการซื้อตัวที่ผิดพลาดกับเคสของแอนโทนีที่ทีมจ่ายเงินไปถึง แปดสิบ ล้านปอนด์คว้าตัวมาร่วมทีมเมื่อช่วง สอง ปีก่อนว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกแล้วครับ นอกจากนี้ก็ยังได้แนะนำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลองนำสองตำนานของทีมที่รู้จักสโมสรทุกซอกทุกมุมอย่างแกรี่เนวิลกับริโอเฟอร์ดินานด์เข้ามาช่วยกอบกู้สโมสร ซึ่งตรงนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นการแซะหรือว่าให้คำแนะนำจริงๆกันแน่ดีพอลเมอร์สันครับก็ได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่า ก่อนอื่นนะผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องวางแผนดีๆเลยล่ะตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นซีซั่นและบางทีพวกเขาอาจจะมองว่านี่เป็นโปรเจกต์ระยะยาว ห้า ปีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงตามหลังแมนซิตี้และก็อาร์เซนอลไม่ทันภายใน หนึ่ง ปีหรอก ดังนั้นพวกเขาต้องอดทนเข้าไว้ มันต้องใช้เวลาแมนยูไนเต็ดต้องเริ่มเดินอีกครั้งไม่ต้องพูดถึงการวิ่งเลย มันก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมกังวลก็คือคนที่จะเข้ามาสู่สโมสร และก็ดูเหมือนว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านั้น ผมหมายถึงแอนโทนี่นะที่ราคา แปดสิบ ล้านปอนด์ ผมไม่รู้ว่าพวกคุณทำอะไรกับการย้ายทีมรอบนี้ ดังนั้นหากผมเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมจะดึงคนอย่างแกรี่เนวิลเข้ามาช่วยในการคัดสรรนักเตะ แกรี่นะอยู่กับสโมสรมาตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขา และเขาก็รู้เรื่องฟุตบอลภายในเป็นอย่างดีด้วย คุณต้องให้คนอย่างเขานี่แหละมารับหน้าที่นี้ หรือแม้แต่ริโอเฟอร์ดินานด์คนอย่างเขาหรือไม่ก็ทั้งคู่เลยมาทำงานด้วยกัน ซึ่งผมก็ค่อนข้างเชื่อมั่นนะว่าทั้งคู่เนี่ยจะสามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย แต่กับเคสที่ผมว่ามาแอนโทนีราคา แปดสิบ ล้านปอนด์ใครกันนะที่เป็นคนอนุมัติ ผมก็ไม่อยากจะพูดให้มันดูแย่นะ แต่ผมดูเขาที่ฮอลแลนด์ เขาเนี่ยเป็นปีกและก็ตัดเข้ากลาง ซึ่งก็ทำได้ดีในทุกสัปดาห์ที่นั่นก็จริง แต่นี่คือพรีเมียร์ลีก ฟูลแบ็กเกือบทุกคนเป็นนักเตะระดับทีมชาติ และพวกเขาก็พร้อมจะจัดการคุณ ดังนั้นกับค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์มันเป็นเรื่องที่ยากจะรับได้จริงๆ และถึงแม้ว่าค่าตัวของเขาจะลดลงมาเหลือประมาณสัก สี่สิบ ล้านปอนด์มันก็ยังดูแพงอยู่ดี เพราะมันไม่มีทางที่จะคุ้มค่าเลย และนี่ก็เป็นข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจรอบเช้าประจำวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ